เอาสบายดีมีพวกพวกซองน้องบิด Channel เนาะ น้องบิดกะ ปอกมะขามเนาะพ่อแม่พี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยมาเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องใบปอกเนาะ มา ไปเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะน้องใบปอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะเขาปอกมะขามเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ มะขาม
ปิดปิด
มะขามสุกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว่าหายเจ้ามาเราเอาเจ้ามา
นี่เนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นางใบปอกเนาะ มะขามสุกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องบิดกินบ่ได้มะขามเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าน้องบิดขลำเนาะ นี่เนาะปอกมะขามเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ดูเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องใบปอกมะขามเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องดูเนาะ นี่เนาะ ปอกมะขามเนาะ นางใบจักนางใบ ได้ที่ใส่มะขามนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นางใบไปหาผักเนาะ เห็นมะขามก็เอามะขามเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปอกมะขามเนาะ แล้วใส่เกลือเนาะใส่น้ำตาลเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันแซ่บเนาะ เราเคยกินแนวนี้เนาะเรากินไม่ได้เนาะมะขามเนาะแม่พี่น้อง นี่ ดูเนาะแม่พี่น้อง ดูทั้งเนาะนี่เนาะแม่พี่น้อง นี่เนาะ นี่มะขามเนาะแม่พี่น้อง นี่เนาะ นี่เนาะ หลายเนี่ยมะขามเนาะแม่พี่น้อง นี่ข้างในเนาะพ่อแม่พี่น้องมันจะเป็นแบบนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ
คืออะไรปาปี ต้องอาเดียนยาก นั่นค่ะ
หมูเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไปเลย
ลูกป้าเนาะ นางตีเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ เนาะปอกซวยเนาะปอกซวยมะขามเนาะ ปอกซวยนางใบเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมูนางใบเนาะพ่อแม่พี่น้อง
หัวใจมันมันจะเป็นโอ้ เรื่องค่ะ ไปไปดูเอายังไง บอกแม่ด้วยตัว
นี่เนาะ แม่พี่น้อง
เนี่ยเนี่ยมัน
นี่เนาะ ปอกมะขามเนาะพี่น้อง นี่น้องที่ทะเลเนาะพี่น้อง ข้ามไปหาน้องหอยพี่น้อง
มี มี
ลองเล่นน้องหอยพี่น้อง
เด็กไทยเยอะมาเด็กไทยเย่ เด็กไทยเย่เด็กไทยเด็กไทยเด็กไทยเอ้ยเด็ก
นี่น้องหอยพี่น้อง นี่น้องหอยพี่น้อง คนสวยปอกเนาะ ปอกมะขามเนาะ
ชื่อโอ๊ต
<laughs> เนาะ นี่คนเล่นมัก
มา
นี่เนาะ พี่น้อง
จ้า
เจาะเจาะกัน
ไม่ต้องรอกันนะ ไม่ต้องรอกันนะ กูได้ไม่เอา
คลิปน้องไปจบแค่นี้ให้พี่น้องพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อกำลังใจน้องบิดเอาคลิปน้องบิดจบแค่นี้เนาะ เอาบายบาย